สนธิหน้า 217 ถึง 229 อาขยาตให้ท่องจำ หน้า 216 และหน้า 230
สนธิ หนึ่งวิธีต่อศัพท์และอักขระให้เนื่องกันด้วยอักขระเพื่อจะย่นอักขระให้น้อยลงเป็นการอุปการะในการแต่งฉันและให้คำพูดสละสรวยเรียกสนธิแตกต่างจากสมาสที่ย่นบทมีวิภัตติหลายๆบทให้เป็นบทเดียวกันสองการต่อมีสองคือต่อศัพท์ที่มีวิภัตติให้เนื่องด้วยศัพท์ที่มีวิภัตติเหมือนจัตตารโรอิเม ต่อเข้าเป็นจัตตารโรเมเป็นต้นอย่างหนึ่ง ต่อบทสมาสย่ออักษรให้น้อยลง อุทาหรณ์ว่ากตะอุปการโรต่อเข้าเป็นกโตปการโรเป็นต้นอย่างหนึ่งสามการต่ออักขระด้วยอักขระนั้นจะเป็นสามตามความที่เป็นประธานก่อนคือสระสนธิต่อสระหนึ่งพยัญชนะสนธิต่อพยัญชนะหนึ่งนิคหิตสนธิต่อนิคหิตหนึ่งสี่สนธิกิริโยปกรณ์วิธีเป็นอุปการะแก่การทำสนธิปัญญาคือโลโปลบหนึ่งอาเทโสแปลงหนึ่งอาคัมโมลงตัวอักษรใหม่หนึ่งวิกาโรทำไม่ผิดจากของเดิมหนึ่งปกติปกติหนึ่งที่โคทำไม่ยาวหนึ่งระสังทำไม่สั้นหนึ่งสัญโยโคซ่อนตัวหนึ่ง สระสนธิได้สนธิกิริโยปกรณ์เจ็ดอย่างคือโลโปหนึ่งอาเทสอนหนึ่งอาคัมโมหนึ่งวิกาโรหนึ่งปกติหนึ่งที่โคหนึ่งระสังหนึ่งขาดแต่สัญโยโคอย่างเดียวหนึ่งโลปะสระสนธิ โลปะลบมีสองคือลบสระหน้าหนึ่งลบสระหลังหนึ่งสระที่สุดของสระหน้าเรียกสระหน้าสระหน้าของสับรังเรียกสระเบื้องปลายหรือสระหลัง เมื่อสระทั้งสองนี้ไม่มีพยัญชนะอื่นขั้นในระหว่างลบได้ตัวหนึ่ง ถ้าพยัญชนะขั้นลบไม่ได้ ลบสระหน้ามีสี่ลักษณะคือ สระหน้าเป็นลักษณะ สระเบื้องปลายอยู่หน้าพยัญชนะสังโยชน์บ้างเป็นทีฆะบ้างจึงเป็นแต่ลบสระหน้าอย่างเดียวอุทาหรณ์ว่ายสะอินทริยานิลบสระหน้าคืออะในที่สุดแห่งศัพท์ยสะเสียส่วนที่เป็นยสินทริยานิโนหิเอตังลบสระหน้าคืออิที่สุดแห่งศัพท์โนหิเสีย ส่วนที่เป็นโนเหตังสเมตุอายสมาลบสระหน้าคืออุที่สุดแห่งศัพท์สเมตุเสียส่วนที่เป็นสเมตายสมา ถ้าสระทั้งสองเป็นรสะมีรูปเสมอกันคือเป็นอะหรืออีหรืออุทั้งสองตัว เมื่อลบแล้วต้องทำสระที่ไม่ได้ลบด้วยทีฆสนธิอุทาหรณ์ว่าตัตระอายังเป็นตัตระยังเป็นต้น ถ้าสระทั้งสองเป็นรสะแต่มีรูปไม่เสมอกันคือข้างหนึ่งเป็นอะข้างหนึ่งเป็นอีหรืออุก็ดีข้างหนึ่งเป็นอีข้างหนึ่งเป็นอุหรืออะก็ดีข้างหนึ่งเป็นอุข้างหนึ่งเป็นอะหรืออีก็ดีสระหลังไม่มีพยัญชนะสังโยชน์ให้ลบสระหน้าไม่ต้องทีฆาสระหลังก็ได้อุทาหรณ์ว่าจตุหิอปายเยหิเป็นจตุหปายเยหิเป็นต้น ถ้าสระหน้าเป็นทีฆา สระหลังเป็นละสะไม่มีพยัญชนะสังโยชน์ให้ลบสระหน้าทีฆาสระหลังอุทาหรณ์ว่าสัทธาอิทาเป็นสัทธิทาเป็นต้น ลบสระหลังมีสองลักษณะคือถ้าสระสองตัวมีรูปไม่เสมอกัน ลบสระเบื้องปลายบ้างก็ได้ อุทาหรณ์ว่าจัตตารโรอิเม ลบสระอิที่ศัพท์อิเมเสียส่วนที่เป็นจัตตารโรเม กินโนอิมาลบสระอิที่ศัพท์อิมาเสีย ส่วนที่เป็นกินนุมา นิคาหิตอยู่หน้า ลบสระเบื้องปลายได้บ้างอุทาหรณ์ว่า อภินันทุงอิติเป็นอภินันทุนติ สองอาเทสระสนธิ อาเทโสมีสองคือแปลงสระเบื้องหน้าหนึ่งแปลงสระเบื้องหลังหนึ่ง แปลงสระเบื้องหน้าดังนี้ถ้าอีเอหรืออูโออยู่หน้ามีสระอยู่เบื้องหลังแปลงอีเอหรืออูโอเป็นพยัญชนะคือแปลงอีหรือเอเป็นยะแปลงอูโอเป็นวา แปลงอีตัวหน้าเป็นยะถ้าพยัญชนะซ้อนกันสามตัว ลบพยัญชนะที่มีรูปเสมอกันเสียตัวหนึ่งอุทาหรณ์ว่า ปฏิสันถารวุติอัสสะเป็นปฏิสันถารวุตยสะ อัคคิอาคารังเป็นอักยาคารัง เอาเอเป็นยะอุทาหรณ์ว่าเตอัสสะเป็นตยัสสะ เมอายังเป็นมายายังเตอาหังเป็นตยาหัง เอาโอเป็นวะอุทาหรณ์ว่า อัตโขอัสสะเป็นอัตถควัสสะ เอาโอเป็นวะ อุทาหรณ์ว่า พาหุอาปาโท เป็นพหาวาปาโท จักขุอาปาทังเป็นจักขวาปาทัง แปลงสระเบื้องหลังดังนี้ถ้ามีสระอยู่ข้างหน้าเอวศัพท์อยู่หลังแปลงเอตัวหน้าแห่งเอวศัพท์เป็นริได้ แล้วรสะสระเบื้องหน้าให้สั้นอุทาหรณ์ว่ายถาเอวะเป็นยถาริวะ ตถาเอวะเป็นตถาริวะ สามอาคมสระสนธิ อาคัมโม ลงตัวอักษรใหม่มีสองลักษณะคือ ถ้าสระโออยู่หน้าพยัญชนะอยู่หลังลบโอเสียแล้วลงอาอาคมได้บ้าง อุทาหรณ์ว่า โสศีลวาเป็นสศีลวา โสปัญญวาเป็นสปัญญวา เอโสธัมโม เป็นเอสธัมโม พยัญชนะอยู่เบื้องปลายลงโออาคมได้บ้างอุทาหรณ์ว่า ปาระสหัสสังลบอาที่สุดแห่งปารศัพท์แล้วลงโออาคมเป็นปารโรสหัสสังสรัทธสตังลบอาที่สุดแห่งสรัทธศัพท์แล้วลงโออาคมเป็นสรัทโทสตัง สี่วิการสระสนธิ วิกาโรคือแปลงสระหนึ่งให้เป็นอีกสระหนึ่งมีสองอย่างคือวิการในเบื้องต้นหนึ่งวิการในเบื้องปลายหนึ่ง วิการในเบื้องต้นวิการสระหน้าดังนี้เมื่อลบสระเบื้องปลายสระหลังแล้วเอาสระเบื้องหน้าคืออีเป็นเอ เอาโอเป็นโอ อุทาหรณ์ว่ามุนีอาลโย เป็นมุเนระโย สุอัตถีเป็นโสถี วิการในเบื้องปลายวิการสละหลังมีวิธีเหมือนวิการในเบื้องหน้า แปลกแต่ลบสระหน้าวิการสระหลัง อุทาหรณ์ว่า มาลุตะอิริตังเป็นมาลุเตริตัง พันธุสะอิวะเป็นพันธุเสวะ นะอุเปติเป็นโนเปติ อุทกังอุมิกชาตังเป็นอุทโกมิกชาตัง ห้าปกติปกตินั้นไม่มีวิเศษอันใด อุทาหรณ์ว่าโกอิมังเป็นโกอิมัง หกที่ข้าสระสนธิ ที่ข้ามีสองอย่างที่ข้าสระหน้าอย่างหนึ่งที่ข้าสระหลังอย่างหนึ่งที่ข้าสระหน้าดังนี้เมื่อลบสระหลังแล้วที่ข้าสระหน้าได้บ้างอุทาหรณ์ว่ากิงโสอิทะเป็นกิงโสทะ สาธุอิติเป็นสาธุติเป็นต้นหรือพยัญชนะอยู่หลังที่ข้าสระหน้าได้บ้างอุทาหรณ์ว่ามุนีจเรเป็นมุนีจเร ที่ข้าสระหลังคือลบสระหน้าที่ข้าสระหลัง อุทาหรณ์ว่า สัทธาอิทะเป็นสัทธิทะจะอุปยันเป็นจุปยัน เจ็ดรสะสระสนธิ ถ้าพยัญชนะก็ดีเอแห่งเอวศัพท์ก็ดี อยู่เบื้องหลังรสะสละข้างหน้าให้มีเสียงสั้นได้บ้าง อุทาหรณ์ว่า โพวาทีนามะเป็นโพวาทีนามะ ยถาเอวะเป็นยถาริวะ พยัญชนะสนธิ พยัญชนะสนธิได้สนธิกิริโยปกรณ์ห้าคือโลโปหนึ่งอาเตสอนหนึ่งอาคโมหนึ่งปกติหนึ่งสัญโยโคหนึ่ง โลปัสสระสนธิเมื่อลบสระเบื้องปลายที่มีนิคหิตอยู่หน้าแล้วถ้าพยัญชนะมีรูปเสมอกันซ้อนเรียงกันสองตัว ลบเสียตัวหนึ่งอุทาหรณ์ว่าเอวังอัสสะเป็นเอวังสะ ปุพังอัสสะ เป็นปุพังสา อาเทศพยัญชนะสนธิถ้าสระอยู่หลังแปลงตีเป็นตายะแล้วแปลงเป็นจจาอุทาหรณ์ว่า อิติเอวังเป็นอิเจวัง ปฏิอุตริตวาเป็นปัจจุตริตวาเป็นต้น แปลงทะเป็นทะได้บ้างอุทาหรณ์ว่า เอกังอิทะอาหังเป็นเอกมิทหัง การแปลงที่ไม่นิยมสระหรือพยัญชนะเบื้องปลายอุทาหรณ์ว่าแปลงทะเป็นหะได้บ้างอุทาหรณ์ว่าสาธุทัสนังเป็นสาหุทัสนัง แปลงทะเป็นตาอุทาหรณ์ว่า สุขโทเป็นสุขโต แปลงตาเป็นตาอุทาหรณ์ว่า ทุกขตังเป็นทุกขตังแปลงตาเป็นทะ อุทาหรณ์ว่า คันตโพเป็นคันทโพ แปลงตาเป็นตาระ อุทาหรณ์ว่า อัตตโช เป็นอัตตระโช แปลงคาเป็นกะ อุทาหรณ์ว่ากุลุปโค เป็นกุลุปโก แปลงระเป็นละ อุทาหรณ์ว่า มหาสาโรเป็นมหาสาโล แปลงยะเป็นชา อุทาหรณ์ว่า ขวโยเป็นขวโช แปลงว่าเป็นพระอุทาหรณ์ว่า กุวโตเป็นกุพโต แปลงยาเป็นกะอุทาหรณ์ว่าสยังเป็นสกังแปลงชาเป็นยา อุทาหรณ์ว่า นิชังเป็นนิยังแปลงตาเป็นกะอุทาหรณ์ว่า นิยโตเป็นนิยโก เป็นตาเป็นจาอุทาหรณ์ว่าพระโตเป็นพระโจ เป็นปะเป็นผะอุทาหรณ์ว่านิปติเป็นนิพติ แปลงอภิเป็นอัปภะ อุทาหรณ์ว่า อภิอุคุชติเป็นอภุคชติ แปลงอาทิเป็นอัจฉะ อุทาหรณ์ว่า อาทิโอกาโซ เป็นอัจโชกาโซ อาทิอาคัมมาเป็นอัจฉคัมมาสระอยู่หลัง แปลงอวะเป็นโอ อุทาหรณ์ว่า อวะนัทธาเป็นโอนัทธาพยัญชนะอยู่หลัง สามอาคมพยัญชนะสนธิพยัญชนะอาคมมี8ตัวคือ ยะมะวะทนะตะระละ ถ้าสระอยู่เบื้องหลังลงได้บ้างดังนี้ ยะอาคมยะถาอิทังเป็นยะถายิทัง วะอาคม โอทิคติเป็นวุธิคติ มะอาคมคารุเอสติเป็นคารุเมสติทาอาคมอัตตะอัตโถเป็นอัตตทัตโถ นะอาคมอิโตอายติเป็นอิโตนายติตาอาคมตัสสมาอิหะเป็นตัสสมาติหะ ระอาคมสัพพิเอวะเป็นสัพพิเรวะ ระอาคมชะอายตนังเป็นชรายตนัง ในสัทธานิติว่า ลงหาอาคมก็ได้ อุทาหรณ์สุอุชุเป็นสุหุชุ สุ อุทิตังเป็นสุหุทิตังเป็นต้น สี่พยัญชนะสนธินั้นก็ไม่วิเศษอันใด ห้าสัญโยคพยัญชนะสนธิสัญโยโคมีสองอย่างคือซ้อนพยัญชนะที่มีรูปเหมือนกันอย่างหนึ่งซ้อนพยัญชนะที่มีรูปไม่เหมือนกันอย่างหนึ่ง ซ้อนพยัญชนะที่มีรูปเหมือนกันดังนี้ อิทะปโมทติเป็นอิทะปโมทติจตุทัสสี เป็นจตุทัสสี ซ่อนพยัญชนะที่มีรูปไม่เหมือนกันคือเอาอักขระที่หนึ่งซ่อนหน้าอักขระที่สอง เอาอักขระที่สามซ่อนหน้าอักขระที่สี่ดังนี้จัตตาริฐานานิเป็นจัตตาริฐานานิ เอโสวะจะชนะพโล เป็นเอโสวะจะชนะพโล นิคาหิสนธิ นิคาหิสนธิ ได้สนธิกิริโยปกรณ์สี่อย่างคือโลโปหนึ่งอาเทสนหนึ่งอาคัมโมหนึ่งปกติหนึ่ง โลโปนิคาหิสนธิเมื่อมีสระหรือพยัญชนะอยู่เบื้องหลังลบนิคาหิซึ่งอยู่เบื้องหน้าบ้างก็ได้ อุทาหรณ์ว่าตาสังอหังเป็นตาสาหัง วิทูนังอัคคังเป็นวิทูนักขัง อริยสัจจนังทัสสนังเป็นอริยสัจจนัทัสสนังพุทธานังศาสนังเป็นพุทธานาศาสนัง สองอาเทศนิคาหิสนธิ เมื่อมีพยัญชนะอยู่หลังนิคาหิอยู่หน้าแปลงนิคาหิเป็นพยัญชนะที่สุดวรรคได้ทั้งห้าตัว งะยะนะนะมะตามสมควรแก่พยัญชนะที่อยู่เบื้องหลังดังนี้เป็นงะเช่นเอวังโข เป็นเอวังโข เป็นยะเช่นธัมมังจเรเป็นธัมมันจเร เป็นนะเช่นสังทิติเป็นสันทิติเป็นนะเช่นตังนิพุตังเป็นตันนิพุตังเป็นมะเช่นจิรังปวาสิงเป็นจิรังปวาสิง ถ้าเอและหะอยู่เบื้องหลังแปลงนิคหิตเป็นยะดังนี้ปัจจตังเอวะเป็นปัจจตันเยวะ ตังเอวะเป็นตันเยวะ เอวังหิเป็นเอวันหิ ตังหิเป็นตันหิ ทายะอยู่เบื้องหลังแปลงนิกหิกัจยะเป็นยายะดังนี้สัญโยโคเป็นสัญโยโค ในสัทธนีติว่าทะละอยู่เบื้องหลังแปลงนิกหิตเป็นละอุทาหรณ์ปงลิงคังเป็นปุลลิงคังสังลักขณาเป็นสันลักขณาเป็นต้น ถ้าสระอยู่เบื้องหลังแปลงนิกหิตเป็นมะและทะดังนี้ตังอหังเป็นตัมมหังเอตังอโวจะ เป็นเอตทโวจะ อาคมนิกหิตสนธิ เมื่อสระก็ดีพยัญชนะก็ดีอยู่เบื้องหลังลงนิกหิตได้บ้าง อุทาหรณ์ว่า จักขุอุทปาธิเป็นจักขุงอุทปาธิ อวะสิโรเป็นอวังสิโรเป็นต้น สี่ปกตินิคหิสนธินั้นไม่มีพิเศษจบสนธิ อาขยาตให้ท่องจำอันติแปลงเป็นเร แล้วเอาเตมาแทนติใช้เอมาแทนมีส่วนอันติอันเตแทนใช้ตังมาแทนตุส่วนสัตสุยังกลับแมนใช้หินั้นมาแทนตามแบบแผนที่มีมาส่วนหิและมีมาต้องที่คาใต้ธาตุหนา แต่หิตามตำราลบทิ้งเสียได้เหมือนกันแปลงอาที่ธาตุเป็นนิกหิตไม่ผิดผันลงมีและมาพลันแล้วแปลงมาเป็นมาแทนเอยะลบเหลือเอ เป็นอียาตามแบบแผนเอายาเป็นอาแทนไม่เหมือนแม่นสับบางอันเอทะแทนไอยะ ไอยามะยังกลับผันเป็นเอมุได้เหมือนกันไอยามีนั้นไอยังแทนส่วนอีมักรสะแล้วลงอาไปตามแผนเรียกว่าอาคมแทนลงหน้าธาตุไม่ขาดเลยหิยัตอัจฉการาทั้งสามหนาถ้าจะเผยลงอาหน้าธาตุเลยตามเฉลยที่มีมาแต่อัจฉตานีอันหมดนี้นี่แหละนะ เอาสาอาคมมาคงเพิ่มไว้ท้ายธาตุตนส่วนอีอาคมนั้นเรียงตามชั้นไม่สับสนวางไว้ท้ายหมวดตนไม่ปะปนหมวดธาตุนาใช้ลงที่ท้ายธาตุหมวดอัจฉและกาลาภวิสันตินา รวมลงมาสามพอดี ยังมีหาอาคมที่นิยมตามที่มีแปลงท้ายถาธาตุนี้มิได้มีวิพัฒน์เลยแปลงองค์เป็นอิงสุที่ระบุตามเฉลยอังสุก็ได้เอ่ยตามที่เคยร่ำเรียนมาส่วนโอใช้อีแทนมีแบบแผนมากนักหนาแปลงอิงเป็นอังนาใช้กันมาอย่างมากมายหมวดพวิทคิดทั้งหมดปรัสบนตามมุ่งหมายหากนำมาลงไว้กระทายธาตุนี้เอ่ย ให้ลบทุกสัสสะแปลงการะเสียเฉยๆแปลงเป็นกาหะเลยเหลือลงไว้ท้ายธาตุตนวขามิวขามะคือว่าจะแปลงอีกหนแปลงกับวิภัตตนไม่ปะปนตามตำราวัจฉามิวัจฉามะคือวสะธาตุนั้นเหนือแปลงวิภัตกับธาตุมาเป็นดังว่านี่เหมือนกันสัสสามักรสะ แล้วลงอาเพียงเท่านั้นสสังไม่ใช่กันแต่แปรผันใช้ตัวแทนให้ใช้สัสสามิฟังดูสิตามแบบแผนควรรู้อย่าดูแคลนเล่งพระเพียรเรียนท่องจำ